สวัสดีครับเพื่อนๆผม FolkFilmCar and Garage นะครับวันนี้นะครับขอนำเสนอกับเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะครับเจ้าคันงามคันนี้นะครับ BMW นะครับ F30 นะครับ 320D ดีเซลนะครับ คันนี้ขับมาไกลทีเดียวนะครับมาจากจังหวัดลำปางกันเลยนะครับ คันนี้ได้ทำการติดตั้งฟิล์มเซรามิกรอบคันนะครับข้างนอกมืดข้างในสว่างนะครับพร้อมทางการกันร้อนดีนะครับต่อด้วยการเคลือบแก้วเซรามิก coating นะครับจากคามุยญี่ปุ่นนะครับเราทำการเตรียมพื้นผิวใหม่หมดจดนะครับเนื่องจากว่าของเดิมเนี่ยท่านเจ้าของรถเนี่ยได้ใช้รถมาอย่างเดียวประมาณ 2-3 ปีนะครับไม่ได้ดูแลเท่าไหร่นะครับเราทำการขัดขนลบขนแมวรอยทุกอย่างออกนะครับพร้อมด้วยจบด้วยสูตรสุดท้ายในการ wet look นะครับขัดดึงชักเงานะครับให้รถมีความมันวาวฉ่ำเงานะครับแล้วจบด้วยน้ำยาคามุยนะครับจากญี่ปุ่นอย่างดีนะครับให้เส้นสายตัวรถนั้นมีความเงาลึกนะครับสวยใสป้องกันรอยขีดข่วนได้ตลอดเวลานะครับ ทั้งหมดนี้นะครับทำในราคาที่ไม่แพงจับต้องได้แน่นอนทุกคนสามารถทำได้นะครับใครอยากปกป้องรถนะครับไม่อยากให้รถเป็นรอยนะครับป้องกันสีจริงหลุดล่อนนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับความเงาระดับนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ที่ไหนหรือร้าน car care ที่ไหนที่ทำได้นะครับกับ wet look ฉ่ำเงานะครับในสไตล์ผมนะครับ FolkFilmCar and Garage ชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนขอบคุณครับ